สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูเด่น 10 หน่วยบนชน 2 สูตร ต้องบอกว่าชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะครับที่ FC ขอมานะครับ ไปเจอ FC แล้วก็ขอสูตร 10 หน่วยบน ผมก็คิดอยู่นานนะครับ เพราะปกติก็จะไม่ค่อยเอาลงเท่าไหร่ 10 หน่วย เนื่องจากว่าสูตรนี่มัน ยังไม่นิ่งนะ FC นะ ก็เลยยังไม่ค่อยได้เอาลงสำหรับสูตรเด่น 10 หน่วยบนนะ ทีนี้ก็ไปดูสูตรก็ปรากฏว่า ยังมีสูตรที่เดินดีอยู่นะครับ แต่ว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่นำ สูตร 10 หน่วยบน ทั้งสูตร 1 และก็สูตร 2 นำลงช่องนะครับ แล้วก็ใช้จริงๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ต้องบอก FC ไว้ก่อนนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ลง นี่เป็น นานๆทีจะลงครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูในรายละเอียดเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แสงอาจจะไม่ค่อยชัดใน FC นะ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เรามาดู 10 หน่วยบนชน 2 สูตร ชุดพิเศษนะครับ ผมใช้ชุดพิเศษเพราะว่า เป็นสูตรที่เดินดีในระยะประมาณ 10 งวดใน FC นะ ประมาณ 10 งวด ผมถือว่าเป็นระยะสั้นนะครับ ที่ค่อนข้างเดินดี สูตรนี้เป็นสูตรที่ ก็คิด ไว้นานแล้วแหละ แต่ยังไม่ ได้ใช้นะครับ ก็ ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ FC ขอมาก็ได้ไป ค้นดูสูตรก็ 2 สูตรนี้จริงๆมันมีหลายสูตร แต่ว่า ผมจะเน้นตัวเลขงวดปัจจุบันว่าตัวเลขไปในทิศทางเดียวกับทั้งเด่น 110 หน่วย แล้วก็ดับ 110 หน่วยไหม ถ้าไปในทิศทางเดียวกัน ผมก็จะคัดเลือกสูตรที่ มีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันมาลงอย่าง 2 สูตรนี้ก็ ผมคัดทั้ง 2 สูตรนี้ตัวเลขค่อนข้างที่จะ ไปในทิศทางเดียวกันกับเด่น 10 และ ดับหน่วยบนนะครับ ก็เรามาดูกันสูตรที่ 1 ใน FC นะ สูตรง่ายๆนะ ใช้ 11 บวก 12 บวก 9 คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 1 บวก 2 สูตรที่ 2 ใช้ร้อยบนคูณ 2 บวก 6 คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 2 บวก 2 สูตร 2 เป็นเด่นคู่คี่นะครับ FC นะ ผมใช้สถิติงวดที่ออก 352 เป็นสถิติงวดแรก <coughs> ก็ทั้งหมด 10 งวดนะ ยังไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า ความพิเศษของสูตรนี้นี่มันเป็นยังไงใน FC นะ เรามาดูสถิติกันก่อน แล้วเราค่อยมาคำนวณนะครับ ทั้งสองสูตรนี้ก็ เดินดีในระยะสั้นๆนะ FC อย่างสูตรที่ 1 มาครบนะ FC นะ มาครบ 2 กับ 5 นี่ผมจะใส่สี เฉพาะ เด่น 10 หน่วยเท่านั้นนะ ถ้ามาครบผมจะไม่ใส่เพราะเดี๋ยวจะงงนะ FC นะ ผมจะจับคู่ระหว่างสูตร 1 กับสูตร 2 นะ เนี่ยอย่างมาครบ 2 กับ 5 อันนี้มาครบ 5 กับ 6 ผมก็จะใส่เฉพาะ 5 นะ แล้วก็อย่าง 6 9 อย่างนี้ อย่างอันนี้ก็ 4 6 2 4 เนี่ยมาครบนะครับ ครบ 10 หน่วยนะ แต่ว่าผมจะใส่สีเฉพาะเนี่ยครับ 10 หน่วยนะครับ ทั้ง 1 และ 2 เท่านั้นนะ FC นะ ก็เรามาดูกันนะครับ สูตรนี้เป็นระยะ 10 งวดนะ มาดูงวดที่ 11 นะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 10 ออก 96 นะ ก็สูตรที่ 1 เราให้เด่นที่ 6 7 9 เนี่ยมาครบเลยครับทั้ง 6 ทั้ง 9 เนี่ย FC นะ เนี่ยกับ 96ผมจะใส่สีเฉพาะ 9 นะ แล้วก็สูตรที่ 2 เราให้เด่นที่ 4 6 8 นะครับ มันก็มาที่ 6 เนี่ยครับ ผมใส่สี 96 อย่างเดียวนะครับ ไอ้นี่ก็มาครบก็ไม่ใส่นะ FC ก็ ดูให้บอกให้ FC เข้าใจแค่นั้นเอง เดี๋ยวมันจะงงนะ FC นะ ถ้าระบายสีทั้ง 3 ตัวนี้มันจะงง เพราะว่ามันตัวเลขมันตั้ง 5-6 ตัวนะครับ ทีนี้งวดที่ผ่านมาก็ออก 96 เนี่ยครับ เดี๋ยวชนกับจับคู่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน เรามาคำนวณงวดนี้กัน FC นะครับ สูตรที่ 1 ใช้ 11 บวก 12 11 ก็คือ 5 บวก 12 ก็คือ 3 บวก 9 คงที่ 3 บวก 9 ได้ 2 อันนี้ก็ได้ 5 นะ 5 บวก 2 ได้ 7 เด่นตัวแรก 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 0 สูตรที่2เราใช้ร้อยบนคูณ6ร้อยบนคูณ2บวก6คงที่ร้อยบนก็คือ6 6 2 12บวก6คงที่2บวก6ได้8 8บวกทีละ2แต้มนะครับ8บวก2ได้0 0บวก2ก็ได้2เป็นเด่นคู่คี่นะครับ FC สูตรที่2นะ เนี่ยครับ สูตร1เด่น780สูตร2 802นะ ชนไหม ก็ชนที่0กับ8นะ ชนที่0กับ8ทีนี้เรามาดูตัวชนกับจับคู่ FC นะ เนี่ยครับ สูตร1สูตร2นี่ ชนกันที่2เรามาดูนะครับชนตัวเดียวหมดเลยใน FC นะเนี่ยครับ ชนตัวเดียวหมดเลย มีงวด ที่11นี่แหละที่ชน2ตัว คืองวดปัจจุบันนะที่เป็นครั้งแรกในจำนวน11งวด งวดที่11นะครับชน0กับ8ที่เหลือใน FC ดูครับมันชน2 2ก็คือมา2หลักหน่วยนะครับ6นี่ชนไม่มาผมก็จะเขียนแดดไว้อย่างนี้4ชนมาผมก็จะเขียนถูกเนี่ยครับที่ใส่สีชมพูนี่ก็คือ มาใน FC นะที่วงนี่ก็คือมานะอันนี้6ขีดแดดนี่ไม่มา มาแล้วก็6ไม่มา4ไม่มา อันนี้ไม่ชนนะเนี่ยครับที่ขีดแดดไว้ก็คือไม่ชน ชนมาเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ10งวดที่ผ่านมานะท่านผู้ชมนะมาครบ10หน่วยหมดเลยนะครับ ท่านผู้ชมไปไล่ดูนะครับมาครบ10หน่วยหมดเลยนะเนี่ยครับ5 2 9 2 4 6 2 4 5 2 6 5 5 6 4 6 7 8แล้วก็9 6งวดล่าสุด ในจำนวน ทั้งสูตร1และก็สูตร2นี่ จับชน10หน่วยมาครบ10หน่วยหมดเลยทั้ง10งวดนะ งวดที่ชน มาชนด้วยมาจับคู่ด้วยงวดนี้ชนไม่มาชน6ไม่มามาจับคู่นะครับอันนี้ก็6ไม่มาจับคู่4ไม่มาจับคู่ อันนี้ไม่ชนเราก็จับคู่กันเลยนะครับก็7 8งวดนี้ ชน งวดล่าสุดนะงวดล่าสุดชน6มา9 6นะชนด้วยมาด้วย เรามาดูงวดนี้กัน ชน0 8ถ้า0กับ8ไม่มาใน FC นะเนี่ยกรณีเหมือน4ไม่มาเนี่ย มันก็ต้องจับคู่0 8 0 8ไม่มาก็มีเหลือ7 2 2 7เท่านั้นนะ เดี๋ยวผมจะใช้ดินสอเขียนเอานะครับ กรณีที่ถ้า0กับ8ไม่มาท่านผู้ชมนะ มันก็จะมาจับคู่ แต่ผมไม่ทราบนะมันจะออกอะไรนะ อันนี้เป็นเพียงการ วิเคราะห์และก็คาดการณ์ตามตัวเลขนะ เหมือนสถิติที่ผ่านมานะ มีความพิเศษอีก ข้อหนึ่งนะครับ FC ที่อยากจะบอกก็คือสูตร1สูตร2เนี่ยนะครับมีตัวเลขทั้งหมด 5 ตัวนะ สูตรนี้ก็5ตัว 5 ตัว ท่านผู้ชมลองไปไล่ดูนะครับมี5ตัวหมดเลย เนี่ยครับ งวดที่1ถึงงวดที่10เนี่ยมีตัวเลข5ตัวมาครบหมดเลย10หน่วยนะครับมาครบ10หน่วยหมดเลยนะครับ มีงวดนี้ท่านผู้ชมที่มีแค่4ตัว เพราะอะไรเพราะว่ามันชนถึง2สูตร ก็คือ ชน2ตัวก็คือ0กับ8ก็มี0 2 7 8แค่นั้นเอง0 2แล้วก็7 8ชน0กับ8เพราะฉะนั้นจะมีตัวเลขแค่4ตัว มันจะมาครบ10หน่วยไหมสถิติ10งวดมาครบหมดเลยนะท่านผู้ชมนะทั้ง2สูตรนี้นะ งวดนี้0กับ8ตัวไหนจะมาจะจับคู่กับอะไร หรือ ถ้า0 8ไม่มา จับคู่2 7ไหม หรือถ้า2 7ไม่มา0มา0จะจับคู่กับอะไร อย่าลืมนะว่ามันมาครบทุกงวดท่านผู้ชมโอกาสที่มันจะมา07 08มีไหม02มีไหมหรือ27มาครบนี่ก็ให้ FC ไป พิจารณาดูนะครับว่าความน่าจะเป็นโอกาสที่มันจะเกิดนะครับสถิติบอกก่อนนะครับมาครบหมดเลยทุกงวดนะ FC นะชนก็มาแล้วก็มาครบ10หน่วยด้วยเนี่ยครับ ไปย้อนดูนะครับไล่ดูนะครับ ทั้ง10งวดนี่มา5ตัวหมดเลยตัวเลขแต่ละงวดนะครับมีงวดนี้ที่มามีตัวเลขแค่4ตัวเท่านั้นทั้ง2สูตร จะมาครบไหม4ตัวนี้จะมาครบ10หน่วยไหมงวดนี้ก็ FC นำไปพิจารณาดูนะครับ ผมเป็นเพียงผู้ให้แนวทางเท่านั้น ไม่ทราบว่าผลรางวัลจะออกอะไรนะครับย้ำอีกครั้งนี่เป็นสูตรที่ ใช้เป็นครั้งแรกนะครับสถิติมันก็คำนวณย้อนหลังนี่ ก็ผมก็บอกตามตรงนะครับว่าใช้จริงหรือ ไม่ได้ใช้จริง ถ้าอันไหนที่สูตรไหนที่ผมใช้จริงผมก็จะบอกว่าใช้จริงนะ อย่าง10ดับ10บนขั้นเทพอย่างเงี้ยอันนี้ผมใช้จริงมา60กว่างวดอันนี้ผมก็บอกว่าผมใช้จริงมา2ปีกว่าละ ส่วนสูตรนี้เพิ่งใช้จริงงวดนี้เป็นงวดแรกนะ สถิติค่อนข้างเดินดีแล้วก็ยังไม่หลุดมาครบ10หน่วยทั้ง2สูตร10งวดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่11 มีแค่ 4 ตัว 0 2 7 8 จะมาครบไหมชน 0 กับ 8 ถ้า 0 กับ 8 ไม่มา 2 7 ไหมท่านผู้ชมก็นำไปพิจารณาดูเทียบกับสูตรเด่น 10 หน่วยกับดับ 10 หน่วย แล้วก็สูตรอื่นๆ แต้มด้วยนะ FC นะแต้มผมก็ลงไปให้แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ แต้ม 10 หน่วย พร้อม แต้มดับ 10 หน่วยด้วยก็ นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เจอกันคลิปหน้าเรามาสรุปบนกันสวัสดีครับ